เก็บมะขามเทศ เพชรโนนไทยอีกแล้วจ้ะทุกคน เพชรโนนไทยหลังบ้านเรา ว้าวของแท้ของแท้จ้ะพี่น้องดูดิ เพชรโนนไทยของแท้นะจ๊ะ ไข่พันธุ์นี้มีที่สวนเรานะจ๊ะ ตอนงาเป็นหือ เพชรโนนไทยของแท้จ้ะพี่นี่เพชรโนนไทยสีนางจะไม่ค่อยแดงแต่ว่ามันพอกินแล้วทุกคน เพชรโนนไทยของแท้สีเขาจะไม่ค่อยสวยแต่ลูกเขาจะฉ่ำแล้วก็ พอกิน สีเขาจะไม่สดเหมือนในนี่ไง ช่ำๆสวยๆจ้า ช่ำๆสวยๆเลยเพชรโนนไทย หลังบ้านเรานะคะทุกคน แต่ว่าสีเขาจะไม่สดใสอะนะ สีสันเพชรโนนไทยจะไม่ไม่สดใสไม่แต่เขาอวบอิ่มนะ สีเขาจะสวยกว่าพันธุ์ใน สีชมพูเขาจะสวย เพิ่มความสีสันด้วยพันธุ์สีชมพู แต่ว่าถ้าเพชรโนนไทยก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สีเขาก็จะแบบว่าเขียวๆแต่อวบอิ่มเม็ดใหญ่เม็ดโต ฉ่ำๆไปเลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สนใจต้นพันธุ์เพชรโนนไทยแม่โบต้าได้เด้อเพชรอวบๆแต่อยากให้แนะนำ แล้วก็เอ้ยหล่น ต้องเอา ไปด้วยสีชมพูจะได้เพิ่มความสดใส ถ้าเพชรโนนไทยสีนางก็จะซีดๆแต่ถ้าสีชมพูก็จะสีชมพูสดใสน่ากิน ปลูกสองสายพันธุ์เลยนะทุกคน ใครสนใจทักแม่โบต้าได้เลยนะ ติ้งติงติ้งติงติ้งติงราคากันเองจ้าทุกคน โอเค หนึ่งได้หลายกิโลเลยนะ ดูดิ ช่ำๆสวยๆจ้า เพชรโนนไทยของเรา ต้นพันธุ์ดี มีใช้ไปกว่าครึ่งนะคะทุกคน แต่ต้นนี้ยังไม่ได้ห่อเลย กินแบบธรรมชาติ ไม่ต้องห่อ เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่หน้าฝนเนาะดูแลง่ายค่ะ อืมอะไรนะ เพชรโนนไทยอวบอวบอันนี้ลูกนี้พอห่อได้แล้ว แต่ว่าแม่โบต้ายังไม่ได้ห่อเลย ก็ได้กินแล้ว ได้กินแบบช่อๆอย่างนี้เลย ดกดกช่ำๆถ้ามีพัดเพชรสีชมพูพันธุ์สีชมพูก็จะน่ากินสีสันนางก็จะสดใสสวยใส โอเค สนใจสั่งได้นะคะ บ๊ายบาย อวบๆอย่างนี้เลย จุ้งๆ